กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ สวัสดีพี่ๆธรรมะท่านได้กล่าวไว้ว่าธรรมะคือไม่มีกาลเวลานั่นก็หมายถึงว่า ธรรมะไม่มีเด็กไม่มีผู้ใหญ่ ดวงจิตอันนี้เท่ากันหมด เท่ากันยังไง ก็คือว่าทุกข์มันทุกข์เหมือนกัน สุขมันสุขเหมือนกันเห็นไหมคะ ที่เราสมมุติมาในบนโลกใบนี้ ทั้งสุขทั้งทุกข์มันเป็นเพียงสมมุติเห็นไหมคะ ยังไม่มีกาลเวลาเลยสมมุตินะ ทีนี้เรามาดูกันว่า ธรรมะไม่มีกาลเวลานั่นก็แสดงว่าธรรมะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเป็นเรื่องของเรา มันไม่ใช่เรื่องของใครเห็นไหมคะ แต่ถ้าธรรมะเป็นเรื่องของคนอื่นน่ะ เป็นธรรมเมานะ เพราะว่ามันไม่เห็นตัวเอง จะเป็นธรรมเมาทั้งหมดทั้งมวล เพราะว่าธรรมะมันอยู่ในกายใจของเรา ท่านให้ชี้ลงมาหาตัวเอง นั่นก็หมายถึงว่า ดูอะไรมันผุดขึ้น ดูอะไรมันว่างหรือไม่ว่าง มันเบาหรือไม่เบา มันหนักหรือไม่หนัก มันอยู่ที่กายใจของเรา นั่นก็หมายถึงว่าอยู่ที่จิตของเรา เราดูลงไปว่าอะไรมันเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ รู้ให้ได้ เห็นให้ได้ ตื่นรู้ให้ได้ ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของใคร เห็นไหม นั่นก็แสดงว่าทั้งหมดทั้งมวลไม่มีอะไรเป็นของใคร มันก็ย้อนไปย้อนมาอยู่แบบเนี้ย เพราะว่า คนบนโลกใบนี้มันคิดว่ามันมีมันทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวจะอุปมาอุปไมยให้ดูนะ อย่างสมมติว่าเราเนี่ยทุกข์มากเนี่ยขอใช้คำว่าเราเป็นตัวเป็นตนนิดนึงนะ ว่าเราเนี่ยทุกข์มากๆเลยเนี่ย มันมีเราไปทุกข์เห็นไหมคะ เพราะอะไร เพราะจิตโง่อะ จิตที่มีอวิชชามันครอบอยู่ว่าเป็นเราจริงๆ เป็นคนอื่นจริงๆ เป็นคนนั้นจริงๆ มีคนนั้นคนนี้จริงๆ บนโลกใบนี้มันมีจริงๆหมดเลยเห็นไหมคะ ด้วยความไม่รู้ ท่านบอกมาแบบนี้นะ พอเราเห็นธรรมะที่ท่านได้กล่าวสอนบอกมาทุกวี่ทุกวันทุกวินาทีเนี่ย มันเห็นตามความเป็นจริงจริงๆว่า บนโลกใบนี้ธรรมะมันไม่มีอะไรจริงๆ ยังไงเราอย่างลงไปอีกว่าอะไรเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เห็นไหม จริงๆมันไม่ได้มีการเกิดการไปการมานะ แต่เราไปให้ค่าว่าอันนี้เกิดขึ้นกับกายใจนะ ทุกข์เกิดขึ้นกับกายใจนะ สุขเกิดขึ้นกับกายใจนะ เห็นไหมเด่นอยู่นั่นน่ะ <laughs> เห็นไหมคิดอยู่อ่ะ ไปตั้งชื่อตั้งราคาให้มันก็ไปยึดตรงนั้นเอง แล้วก็ไปบอกว่าตัวเองทุกข์อย่างง้นอย่างนี้เห็นไหมคะ มันเกิดเพราะใคร ก็ เกิดเพราะความคิดไง เกิดเพราะความคิด เพราะเราปฏิบัตินี่ปฏิบัติเนี่ยเพื่อเอาตัวตนไปปฏิบัติ มันไม่เลยเห็นความคิดว่าเนี่ยความคิดสร้างเรื่องอยู่ตลอดเวลา มันไม่เห็น เดี๋ยวยกตัวอย่างนิดนึง บางคนนะปฏิบัติโดยจิตเห็นจิตแล้วนะว่าจิตเนี่ยจิตตสังขารจิตธาตุรู้เนี่ยธาตุรู้กับจิตตสังขารมันไปเห็นกันแล้วนะ มันไปเห็นกันแล้วนะ แล้วเข้าใจแล้วนะ แต่ยังเล่นกับความคิดว่าตัวเองไปเห็นใช่ไหมคะ มันก็เลยแบบไปเดินอีก เดินปฏิบัติ เขาเรียกว่าอะไรไปปฏิบัติเพื่อยืนเดินนั่งนอนฮะ ว่าอันนี้ของเรานะว่าอันนั้นอันนี้เป็นของเรานะไปย่างอีกอ่ะยก3 ครั้งอ่ะยก3 ครั้ง4 ครั้งเนี่ยข้างซ้ายยกมาข้างขวาข้างขวายกมาข้างซ้ายนะ5 นาทียก5 นาทียก5 นาทียกอยู่อย่างนั้นอ่ะ เราอยากจะถามว่าอันนั้นไม่เคยเดินเลยหรือไงฮะ <laughs> จริงๆไปหัดเดินหรือไงนั่นเห็นไหมเราไปหัดเดินเพราะอะไรเพราะเด่นกับความคิดเห็นไหมนะ ตั้งขึ้นมาว่าเนี่ยข้างซ้าย <laughs> เดิน เดิน3 ครั้งยกหนอยางหนอนั่นนะเห็นไหมหนอก็ตั้งขึ้นมาอะไรอะไรก็แล้วแต่ตั้งขึ้นมาเลยนั่นน่ะเห็นไหมได้ไปยึดเลยว่าเนี่ยต้องทำแบบนั้นต้องทำแบบนี้นะ30 นาทีนะต้องทำแบบเป็นชุดใหญ่ชุดใหญ่อยู่งั้นเห็นไหมคะ เพราะความคิดเราตั้งขึ้นมาเองแล้วก็ไปยึดเองไปทำเอง เนื้อจิตมันก็ไปผูกมัดอยู่อย่างนั้นเนี่ยว่าเนี่ยเราทำได้อย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมคะ เห็นให้ได้รู้ให้ได้นะตรงนี้มันเป็นเรื่องของเราไม่ได้เกี่ยวกับใครธรรมะน่ะเห็นไหมพอเห็นได้แล้วเนี่ย มันไม่ต้องไปทำอะไรปฏิบัติธรรมอ่ะเพราะมันทุกข์ที่จิตจิตนี่แหละมันไปคิดว่ามันทุกข์ มันไม่ใช่กายกายมันเอาไว้อิงอาศัยอยู่กับจิตมันอิงอาศัยกันมา ท่านก็เลยกล่าวย้ำนักย้ำหนาอย่างเงี้ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเป็นห่วงพวกเราเห็นไหมคะที่ท่านพูด <laughs> อยู่แบะๆอย่างเงี้ยท่านเป็นห่วงพวกเรามากกว่าตัวท่านเองเห็นไหมคะ กว่าท่านจะได้ธรรมะมาสอนพวกเราเนี่ยท่านลำบากมากสาหัสขนาดไหน ลองสังเกตตัวเราเนี่ยกว่าจะเห็นธรรมในธรรมเนี่ยเห็นความไม่มีเนี่ยเห็นไหมปฏิบัติมากี่ปี ปฏิบัติธรรมมากี่ปีกว่าจะเห็นได้เราลองนึกย้อนถึงไปหาท่านสิท่านลำบากนะเห็นไหมคะไหน <laughs> ขอถามต่ออีกนิดนึงไหนบอกว่าอยากพ้นทุกข์อ่ะอยากพ้นทุกข์นะมันว่า เนี่ยเกิดมาชาตินี้ตั้งมั่นเลยว่าไม่อยากทุกข์แล้วอยากจะเกิดเป็นครั้งสุดท้ายเห็นไหมแต่พอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปกล่าวไปนิดนึงงอแงเห็นนะ <laughs> ร้องห่มร้องไห้นะ เพราะอะไรเห็นไหมคะ เขาไม่เห็น ท่านเลยว่าท่านน่ะมาแสดงธรรมเนี่ยเพื่อใคร เพื่อใครลองถามใจตัวเองท่านมาแสดงเพื่อใคร ให้ใครเห็นถามต่อลงไปอีกแล้วใครเห็นธรรมท่าน มันก็ไม่มีใครเห็น มันก็ไม่มีใครรู้ธรรมท่าน แต่มันรู้ของมันอยู่อย่างนั้นไปหมดแล้วเห็นไหมคะเห็นได้ไหมในตรงนั้นน่ะเพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ย ให้เข้าใจเลยเลยว่ามันเป็นธรรมะที่แบบว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับตัวตนแต่มันเกี่ยวกับจิตล้วนๆแต่เราไม่เห็นเองเห็นไหมคะเราปฏิเสธว่าเนี่ย มันไม่ใช่จิตนะมันว่าตัวเราไปเห็นตัวเราไปเห็นนั่นน่ะธรรมะน่ะก็นั่นไงคิดขึ้นมาอีกว่ามีเราไปเห็นมันก็ซ่อนอีกเห็นไหมคะจริงๆอ่ะธรรมะเนี่ยท่านได้กล่าวเอาไว้อะไรๆก็แล้วแต่มันเห็นแล้วมารับรู้ไปเรียบร้อยแล้วมันก็วางแบบเบาๆของมันได้ด้วยเห็นไหม ตัวเราเนี่ยมันยังโง่อีกเห็นไหมคะขอใช้คำว่าตัวเรานะจิตตสังขารนะ เห็นไหมเพราะมันไปคิดซ้อนเงื่อนว่าเอ๊ะ วันนี้นะมันฟังธรรมะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำไมมันอย่างหนักหนักหนักอยู่มันว่า เห็นไหมนั่นน่ะคิดอยู่ คิดสร้างขึ้นมาอีกแล้วความคิดอ่ะ เมื่อไหร่มันจะจบท่านบอกว่าธรรมะเนี่ย ผุดอะไรขึ้นมาหรือไม่ผุดที่เราสร้างขึ้นมาในใจเห็นให้ได้ไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่ของใครมันเป็นของมันเห็นไหมมันเป็นของมันยังไงถามต่อถามอาจารย์ เป็นยังไงเจ้าคะ <laughs> มันไม่เป็นอะไรหรอกโยมมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นเห็นไหม ไม่มีอะไรเป็นอะไรกับอะไรไม่มีอะไรให้รู้ถึงอะไรบนโลกใบนี้เห็นไหมแล้วเราจะไปเอาอะไรกับอะไรก็มันในเมื่อมันไม่มีอ่ะยอมรับให้ได้ความจริงว่ามันไม่มี สิ่งที่ไม่มีก็คือสิ่งที่ผุดขึ้นนั่นแหละมันไม่มีแบบตรงนั้นมีตรงนี้ไม่มีอันนั้นไม่มีมันคิดไปเองเห็นไหมคะ ถ้าเห็นความคิดได้เนี่ยมันจะโอ้โหไม่จะพูดยังไง มันจะตอบโจทย์ตัวเองได้ที่ผ่านมาเนี่ย เราไปเล่นกับความคิดทั้งหมดทั้งมวลอ่ะลองดู พูดแบะแบะแบะขึ้นมาความคิดสร้างถูกไหม ไอตัวตนเนี่ยสังขารเนี่ยก็สร้างพ่อแม่แต่งงานกันสร้างเห็นไหมของข้างหน้าเนี่ยคิดความคิดสร้างหมดเลยเนี่ย ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เห็นตาเห็นรูปเนี่ยลองอย่างลงไปถ้าไม่มีรถไม่มีบ้านเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็สร้างขึ้นมามันคิดสร้างขึ้นมาเห็นไหมน่ะมันไม่ใช่ของเรา อะไรยังไงถามต่อมันไม่ใช่ได้ยังไงในเมื่อมันอยู่เนี่ยก็นั่นไงในมิมติมันไม่ใช่ของเราแต่ในสมมติมันยังมีเหมือนเดิมเห็นไหมคะเราก็ใช้เหมือนเดิมจนสิ้นดมนั่นแหละ จนสิ้นดมหมดแล้วใช้ปกตินั่นแหละใช้ไปเลยเห็นไหมคะรู้ให้ได้ว่ามันไม่ใช่ของเราตอนที่เราใช้ตรงนั้นอ่ะพอเราเห็นธรรมแล้วเนี่ยมันจะเบามันไม่มีเราไปยึดตรงนั้นมันไม่มีเราเลยแต่มันเป็นไปด้วยธาตุขันธ์ว่าธาตุขันธ์อันเนี้ยมันจะไปหยิบไปยกอะไรก็ให้เห็นเนี่ยมันเห็นมันรู้เลยมันวางเลยแล้วเราอยู่ไหนเกี่ยวอะไรกับตรงนั้นเห็นไหมคะ เราไม่ได้เกี่ยวมาตั้งแต่เกิดแล้วนะ ตั้งแต่เกิดจนวันนี้นะอายุ50 60อ่ะเห็นไหมอายุที่ได้มาชีวิตก็หายไปเห็นไหมคะมันได้มามันก็หายไปมันได้มามันก็เสื่อมสลายหายไป จะให้ว่ายังไงธรรมะมันมีอยู่เท่านี้ มันไม่มีอาการปรุงตรงปรุงแต่งไม่มีเป็นความคิดผุดขึ้นมาเห็นไหมคะเห็นแล้วว่างโล่งโปร่งสบายเห็นอย่างนี้ได้ไหมจะได้ไม่ต้องเหนื่อย <laughs> พุทธเจ้าท่านก็ได้กล่าวว่าธรรมะคือความไม่มีอนัตตาท่านก็บอกว่าธรรมะคือความไม่มีแต่เรามีทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมคะเพราะอะไรก็เพราะความคิดไงอ่ะย้อนมาอีกละมันก็พูดอยู่แบบเนี้ยความคิดน่ะเห็นปะจะไม่ความคิดได้ไงเนี่ยอย่างสมมติว่าเราหิวข้าวเนี่ยมันก็คิดความคิดสร้างขึ้นมาให้ตัวมันเห็นก็ไปกินเองเห็นไหม มันมีแฟนอ่ะมันก็คิดขึ้นมาไม่ใช่เหรอถึงมีแฟนอ่ะ พอมีแฟนเสร็จปุ๊บมันก็มีลูกไม่ใช่เหรอพอมันมีลูกมันก็ตั้งไว้เลยว่าจะมีบ้านมีรถมีอะไรก็ไม่รู้ล่ะเห็นไหมตั้งเนี่ย5 ปีนะลูก5 ขวบมันต้องมีบ้านนะ <laughs> มีบ้านหลังใหญ่เห็นไหมตั้งอย่างนั้นน่ะเราตั้งมาทั้งชีวิตแล้วอ่ะวันนี้มาตั้งบ้าง ว่าจะเกิดเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยผุดอะไรมาไม่ใช่ของเราไม่เกิดเกิดนั่นก็หมายถึงว่าไม่ปรุงต่อ เห็นไหมคะให้มันเกิดนั่นแหละ ทีนี้เราก็มาดูว่าการที่ตั้งของเราที่ผ่านมาเราตั้งอะไรไว้บ้าง บ้านเรือนรถเราได้หมดแล้วนี่เอาอะไรล่ะ ตั้งดิมาดูตัวเองเลยทีเนี้ยสงสารมันนั่งเนี่ยมันพูดแบะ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 เนี่ยเห็นไหมถ้ามันพูดได้เนี่ยเห็นไหมเธอหน้าเหี่ยวแล้ว <laughs> เห็นไหมเนี่ยไอตัวนี้มันหน้าเหี่ยวแล้วเนี่ยขามือเนี่ยมันเหี่ยวไปหมดแล้วเนี่ยมันใกล้แล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นไม่ได้เพราะอะไร เพราะมันจิตโง่ไงมันยังโง่อีกโง่ซ้ำโง่ซ้อนนะเห็นไหม เราต้องดูตัวเองนะธรรมะนะ ว่ามันโง่ยังไงมันพ้นยังไง มันเปลี่ยนไปยังไงท่านสอนให้เราเนี่ยท่านรักเรามากมากกว่าตัวท่านเองเห็นไหมขอใช้เป็นตัวเป็นตนนะวันเนี้ยทำไมท่านถึงรักเราท่านเห็นว่าพวกเราเนี่ย มันโอ้โหมองไปนะทุกคนเวลาเราเห็นธรรมเห็นไหมแค่เราเห็นธรรมเนี่ยเห็นธรรมในธรรมหรือความไม่มีแล้วเนี่ยเรามองไปข้างนอกสิคนที่ยังไม่รู้ธรรมมันน่าสงสารนะแล้วท่านเห็นธรรมอ่ะพอท่านเห็นธรรมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยท่านเห็นหมดเลยว่ามองไปทุกไหนก็เห็นหมดเลยนะเห็นหมดรู้แจ้งหมดอ่ะแล้วท่านจะขนาดไหนแล้วตัวเราเห็นแค่เนี้ยยังมีความสลดหดหู่เห็นไหม เห็นไหมคะธรรมะเนี่ยเราต้องแบบพอเห็นธรรมะเนี่ยเราต้องบอกต้องสอนกันนะอย่าลืมอันนี้ลืมไม่ได้นะ เราต้องช่วยกันให้พ้นจากบน จากโลกใบนี้เห็นไหมมันเป็นวัฏฏะทุกวัฏฏะอะไรก็แล้วแต่มันทุกข์อยู่งั้นอ่ะ ช่วยกันบอกกันเห็นไหมคะ บ้านเรือนอะไรก็แล้วแต่ที่เราหามาเงินทองอ่ะมันไม่ได้เจ็บได้ปวดเท่าตัวเรานะ เท่าตัวก้อนธาตุแท่งอันนี้ตรงนี้นะ เห็นไหมคะ เห็นไหมท่านสร้างทุกอย่างเพื่อพวกเราแล้วเราล่ะทำต่อไปค่ะ <laughs> ตั้งสัจจะเลยว่าจะทำให้เป็นครั้งสุดท้ายชาติสุดท้ายไปเลยเนี่ยเห็นไหมมันจะเกิดอะไรก็ยอมรับให้มันเกิดมันเกิดมาแล้วจึงยอมรับได้เห็นไหมคะเวลาตัวเราเกิดยังยอมรับได้แต่อะไรเกิดกับตัวเราไม่ยอมรับเห็นไหมคะเห็นให้ได้ตัวเนี้ยทำไมมันถึงไม่ยอมรับมันจะเอาไง ท่านไม่ได้ทำให้เอาท่านทำให้ละละทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดมาละให้หมดรู้ให้หมดว่าไม่ใช่ของเราเห็นไหมมันก็สบายมันก็โล่งโปร่งเบาสบายธรรมะทั้งหมดทั้งมวลมันก็มีอยู่เท่านี้คือความไม่มีไม่เป็นเห็นไหมคะ <laughs> เวลาพูดธรรมะมันจะยาวเห็นไหมคะเพราะอะไรเพราะตัวเองนี่เคยแบบ ทุกข์ไง ทุกข์มาทุกสิ่งทุกอย่างทุกด้านนะมีแต่ทุกข์หมดเลยเห็นไหมมันไม่อยากเกิดเพราะอะไรเพราะเกิดมามันก็ทุกข์เหมือนเดิมเพราะเกิดมามันเข้าใจว่าสุขกับทุกข์อยู่แค่นี้เข้าใจอยู่เงี้ยพออันใดอันหนึ่งหายไปก็สลดหดหู่นะอะ เห็นไหม ทุกข์หายไปก็ดีใจสุขเข้ามาก็ดีใจเห็นไหมทุกข์หายไปก็ดีใจสุขเข้ามาก็อยู่แบบเนี้ยเห็นไหมคะไม่เบื่อไม่อะไรมั่งเลยยังไงเห็นไหมคะ เห็นไหมมันเบื่อนะจริงๆธาตุขันธ์อันนี้มันเบื่อ แต่มันพูดไม่ได้ว่ามันเบื่อ ถ้ามันพูดได้เนี่ยโอ้โหมันจะตะโกนขึ้นบนฟ้าตะโกนลงมาเนี่ยเธอเธอเธอมันจะว่าพอได้แล้วกับความคิดปรุงแต่งของเธอน่ะเธอไม่เหนื่อยบ้างเลยไงเกิดขึ้นมาปรุงอยู่ตลอดตื่นขึ้นมาก็ปรุงตลอดเวลาแต่เธอไม่เห็นตัวเธอเห็นไหมตัวเธอกับฉันเนี่ยคนละอย่างนะเธอรู้ไว้ด้วยมันก็จะบอกแบบนี้เห็นไหมแต่เราก็ไปยึดก้านธาตุนี้เป็นของเราเห็นไหมคะมันไม่ใช่ของเรา ท่านก็ได้กล่าวว่ามันไม่ใช่ของเรา ไหนบอกว่ารักพระพุทธเจ้าไหนว่ารักพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พอบอกว่าไม่มีแล้วลูกหลานเอ้ยตื่นมาให้รู้นะความคิดนึกอารมณ์ไม่ใช่ของเรา ความโกรธอะไรอย่างเงี้ยเป็นความคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาของมันอยู่อย่างนั้นท่านก็บอก <laughs> ก็ไม่เชื่อท่านแต่ปากบอกว่ารักท่าน <laughs> มันคนละอย่างก็เลยเห็นไหมเห็นให้ได้ตรงนั้นความคิดปรุงแต่งออกจากปากตัวเองเห็นให้ได้รู้ให้ได้ ถ้าเห็นได้รู้ให้ได้มันก็จบจากความเป็นเราเราคืออะไรก็คือจบเนี่ยมันไม่มีเราสระเอรอเรือมันอยู่นั่นน่ะเห็นไหมแต่ธาตุขันธ์มันยังทำงานอยู่ปกติเหมือนเดิมเพราะมันเป็นไปมาอยู่อย่างนั้นพอมันเป็นไปมาอยู่อย่างนั้นแล้วเราอยู่ไหนก็ถามกันอยู่แบบเนี้ย เอ๊ะอาจารย์ฟังทำไปมันยังมีความหนัก หนักอยู่เนี่ยหนักมากๆเลยอันนั้นไงความคิดอยู่ไอ้ตัวหนักๆอ่ะมันความคิดขึ้นมาสร้างขึ้นมาให้เห็น ไม่ใช่ให้เอามาปรุงต่อรู้ให้ได้เนี่ยถ้าปรุงต่อก็เห็นว่ามันปรุงต่อเท่านั้นเองท่านถึงบอกว่าให้ตื่นรู้อยู่ภายในพุทธภาวะมันก็ร้องตะโกนอยู่นั่นแหละมันรู้แล้วมันรู้แล้วเห็นไหม มันรู้อยู่นั่นน่ะ แล้วเราก็ไปยุ่งกับเขาอยู่ว่าตัวเราไปรู้ตรงนั้นอีก <laughs> เห็นไหมคะมีตัวเราไปรู้อยู่ตรงนั้นอีกเอะอะมีตัวเราทั้งหมดเห็นไหมคะท่านก็บอกว่าไม่มีเชื่อท่านทักทีเนี่ยเกิดมาเนี่ย ชาตินี้ชาติสุดท้ายท่านพูดว่าไม่มีก็คือไม่มีจบไม่เหนื่อยด้วยเห็นไหมคะ ทีนี้พอเราเห็นนะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกระบวนการทำงานไม่ใช่ของเรา <laughs> ไม่พูดว่าขันธ์นะไม่ใช่ของเราเลยเนี่ยเห็นไหมรู้ให้ได้ไม่ใช่ของเราเห็นไหม ทีนี้เราก็มา ร่วมมือกันเราจะทำยังไงกับอวิชชาที่คนยังไม่รู้เนี่ย ที่พ่อแม่พี่น้องญาติร่วมโลกของเราที่เขายังไม่เห็นความคิดกันเนี่ยเราต้องมาช่วยกันในเมื่อธรรมะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้บอกกล่าวมาเนี่ยมันเป็นธรรมะที่แบบเลิศมากนะเราคิดว่านะเลิศมากๆเลิศยังไงเลิศคือไม่ต้องทำอะไรคือมันเลิศ <laughs> แล้วมันก็ไม่เห็นว่าอะไรจะต้องทำอะไรเห็นไหมมันเลิศมากเห็นไหมท่านได้กล่าวเอาไว้แล้วเราก็เห็นอย่างนั้นด้วยถึงพูดได้ถ้าไม่เห็นนี่พูดไม่ได้นะบอกให้ยืนยันอีกคนนึงเห็นไหมจริงๆไม่พูดเล่นๆใครจะมาพูดเล่นๆพูดดิพูดได้ไหมพูดเล่นๆแบบเนี้ยมาพูดถ้าใครพูดได้ก็มาพูดขึ้นมาพูด <laughs> เห็นไหมยอมรับในสิ่งที่ไม่มีมันจะเป็นอะไรนักหนายอมรับในสิ่งที่เราคิดว่ามันมี ยอมรับไปสิสิ่งที่มีมันไม่มียอมรับแค่นั้นไอ้ตัวยอมรับมันก็ไม่มีใครไปยอมรับนะมันยอมรับด้วยตัวของมันให้เข้าใจให้ได้ด้วย ถ้าเข้าใจไม่ได้มันก็ปรุงต่องปรุงแต่งอยู่นั่นน่ะ ถ้าถึงมันจะปรุงแต่งก็เห็นมันให้ได้เราเกิดมาเพื่อเห็นนะเพื่อดูนะไม่ใช่ไปเพื่อเป็นกับมันนะบอกให้ เห็นให้ได้เพื่อดูเพื่อรู้เท่านั้น มันเป็นอย่างนั้น แต่เรานี่ไปคิดอีกว่ามันเราไปดูอีกเห็นไหม <laughs> เห็นไหมคะคิดอยู่นั่นแหละทิ้งมันคงคิดมันผุดขึ้นมาทิ้งเตะมันทิ้งเลยไม่ใช่ของเราก็ว่างโล่งโปร่งเบาสบาย ไม่มีอะไรอะไรเป็นอะไรกับตรงนั้นเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราเสร็จปุ๊บพอเราเห็นธรรมะทั้งหมดทั้งมวลนะคะแสดงมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เราก็มาดูว่าตัวเราเนี่ยเบาแค่ไหนฟังธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต้องมาสังเกตตัวเองนะว่าตัวเราเบาแค่ไหนแล้วมันหนักหมักยังไง นั่นเห็นไหมมันหนักยังไงมันเบายังไงเวลามันผุดขึ้นมาเนี่ยรู้ว่ามันเบาไหมถ้ามันยังหนักหนักนั่นแหละเด่นกว่าความคิดแต่ถ้ามันเบาๆนั่นแหละจิตที่มันไปรู้ของมันแล้วเห็นไหมคะไม่เกี่ยวกับเราสังเกตให้ได้รู้ให้ได้ตัวนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สังเกตตัวเนี้ยมันจะครอบเราอีกทีหนึ่งเห็นไหมคะแต่จริงๆพูดมามันไม่มีอะไรเป็นอะไรกับอะไรนะสมมุติเฉยๆทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีเรามันผุดขึ้นมามันเสื่อมสลายหายไปด้วยตัวของมันเองไม่มีเราไม่มีเขาบนโลกใบนี้มันเป็นของมันอยู่งั้นอาการนิโกเห็นไหมคะมันเป็นอยู่งั้นอยู่ตลอดเวลา เห็นให้ได้รู้ให้ได้ก็พูดอยู่แบบนี้เห็นไหมคะทีนี้พอเห็นเราทำรู้ทำเนี่ยอย่างแรกสิ่งที่เราจะต้องคิดถึง ใครรู้ปะเราเห็นทำครั้งแรกหมดตูดเนี่ย <laughs> หมดตูดที่ท่านได้กล่าวมาเราก็เคยเห็นนะเรานึกถึงใครรู้ปะเรานึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะทำไมถึงนึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นึกถึงท่านสิ ท่านน่ะหาธรรมะมาให้เราเห็น ว่าในตัวตนเราเนี่ยไม่มีอะไรเลยท่านหามาให้เราเห็นน่ะ คิดเอาแล้วกันแล้วตัวเราก็มองย้อนไปหาท่านน่ะกว่าท่านจะหาธรรมะมาเนี่ย ให้เราเห็นเนี่ยท่านลำบากแค่ไหนท่านเหนื่อยแค่ไหนท่านสละเวลาแค่ไหนเห็นป่ะทุกสิ่งทุกอย่างท่านสละท่านเอาตัวตนท่านออกไปอะไรก็แล้วแต่ไปหาธรรมมาเนี่ยเห็นไหมท่านลำบากท่านเหนื่อยเห็นไหมคะทีนี้พอเห็นเราทำอันนี้มันเลิศมากประเสริฐมากเราก็คิดถึงพ่อแม่ของเราเพื่อนของเราไปบอกสอนกันเห็นไหมคะมันมีอยู่แค่นี้พวกคนบนโลกเกิดมามีพ่อแม่พี่น้องอยู่แค่นี้ถูกไหม แม่หญิงแม่พี่หนิงอย่างเงี้ยพ่อพี่หนิงแม่หญิงมันก็อยู่อย่างเงี้ยพอเรามาเจอก็บอกกันอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะมันก็มีอยู่แค่นี้ธรรมะช่วยกันให้ได้อย่างลงให้ได้ว่าต้องช่วยกันให้ได้ตั้งสัจจะเลยว่าในเราต้องช่วยให้ทุกคนเนี่ย จบในชาตินี้ชาติสุดท้ายเลย พอเราเห็นอย่างนี้นะคะเราจะสบายเลยเนี่ยครอบครัวนั้นน่ะตื่นรู้หรือยังอย่างสมมติว่าเนี่ยน้องเราเนี่ยน้องผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ได้ฝึกทำนะแต่เราเปิดทำให้เขาฟังอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็จะคอยถามเขาว่า เราไม่ได้บังคับให้เขาฟังนะแต่จะเปิดทำทุกวันนะเนี่ย <laughs> มันเปิดเพลงเราเปิดฟังเปิดทำเราก็ถามมันว่า เนี่ยเธอขอถามหน่อยสิ ฟังธรรมพระอาจารย์เป็นยังไงบ้าง ถ้าเธอตุยเธอจะมีความรู้สึกว่าเธอตุยไหม เขาบอกว่าไม่อ่ะไม่มีความรู้สึกว่าเราตุยไปเลย ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นเราเลยไม่มีความรู้สึกว่าเขาไปเอาไปทำอะไรอะไรกับร่างกายบนนี้เลย เขาพูดมานี่แบบโอ้โหไม่มีตัวเลยอ่ะยอมรับมากเลยอ่ะ เขาไม่เคยเรียนรู้อะไรเลยแต่ว่าพอเขาฟังธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์เชื่อไหมงงมากเลยอ่ะ ใครพูด <laughs> มันพูด เขาตอบแบบไม่มีคิดเลยนะจริงๆน้องเราอะเรายอมรับเลยอะ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเขาตุยไปอย่างเงี้ยเขาจะมีความรู้สึกแบบเสียดายไหมในกรธาตุอันนี้ไม่เขาบอกเขาพูดแบบไม่เลยอ่ะเขาไม่ลังเลสงสัยเลยนะเขาบอกว่าไม่เลย เนี่ยเห็นไหมคะเราไม่ต้องไปบังคับคนข้างๆแต่เราซื้อเทปเนี่ยไปเปิดตรงนั้นอ่ะเห็นไหมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็แนะนำอย่างนี้นะแต่มันไม่พ้นนะจิตดวงนี้ดวงน้อยๆเห็นปะ ตื่นมาเขาก็ไปทำงาน กลับมาเขาก็ฟังธรรมอย่างเงี้ยคือเขาเปิดโทรศัพท์นั่นแหละ แต่ว่าจิตเขาได้ยินอะไรได้ยินที่เราเปิดธรรมอ่ะเห็นไหมคะ เขาก็ตื่นรู้อยู่อย่างเงี้ยพอเราถามเขาโอ้โหตื่นได้ยังวันนี้ตื่นรู้ยัง <laughs> เขาก็จะบอกว่าตื่นรู้แล้วรู้อะไรไม่รู้อะไรแต่มันรู้อยู่แบบนั้นดูสิเขาตอบโอ้โหแบบเราแบบต้องกราบเขานะ <laughs> เขาทำได้เห็นไหมคะ พอเราเห็นว่าพ่อแม่พี่น้องญาติโตโหติกาของเราเนี่ยได้แบบเนี้ย แล้วเราจะทุกข์อะไรมันก็ไม่มีใครทุกข์เห็นไหมคะมันก็เห็นมันไปมันมาอยู่แบบนั้นนั่นแหละธรรมะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านให้เห็นตรงนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ของเราไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องแต่เป็นน้องนามสมมติเห็นไหมคะใครจะไปจะมามันก็ไม่เกี่ยวข้องทางใจจริงๆพอเราเห็นนะพอเราเห็นพ่อแม่พี่น้องเราเป็นแบบเนี้ยใจของเราเนี่ยเชื่อไหมมันไม่ยึดกันนะจริงๆเพราะอะไรเพราะทำท่าน มันไม่ยึดเนี่ยเราแบบเราการันตีได้เลยนะเพราะว่ามันไม่ยึดเราเนี่ยเรากับแม่เราเนี่ยขอพูดนิดนึง แม่เราไปฟังธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ฟังธรรมพระอาจารย์ท่านนี่แหละเห็นความคิดเราถามแม่แม่เป็นยังไง <laughs> วันนี้แม่เป็นยังไงไม่รู้เขาบอกแม่นี่เบาสบายโล่งโปร่งเบาสบายมากใครพูดอะไรมันก็ไม่มีเราดูสิเห็นไหมแม่ฟังบ่อยๆมากจริงๆแม่อยู่เมืองลาว ฟังทุกวันทุกวันเลยอย่างเงี้ยทีนี้เราก็มาสังเกตใจเชื่อป่ะตัวหญิงเนี่ยสังเกตใจระหว่างแม่กับใจเนี่ย จิตเรากับแม่นี่มีความแบบยังแบบหวงกันไหมเวลาจะจากโลกนี้ไปเชื่อไหมมันเบามันโล่งมันไม่มีความรู้สึกว่าแม่อยู่อ่ะ เรานี่ต้องกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์วันละกี่รอบกี่รอบเห็นไหม หลังจากนั้นมาเราก็สังเกตตัวเองมันตัดขาดจากความเป็นแม่แต่ยังมีนะแม่โดยสมมตินะแต่ใจมันไม่ยึดว่าเนี่ยถ้าเราจะไปวันนี้เดี๋ยวนี้พรุ่งนี้เนี่ยมันไม่ยึดเลยแม้กระทั่งตัวเองแม่ก็เหมือนกันเห็นไหมคะเนี่ยมันตัดขาดกันอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ธรรมะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวเอาไว้มันเป็นแบบนี้มันได้ผลทำไมเราถึงมาแสดงที่ว่าแบบนี้ก็มันได้ผลจริงๆเห็นไหมเด็กอ่ะ <laughs> เอาอีกนิดนึงเด็กข้างๆเนี่ย หลานด้วยตื่นรู้หรือยังตื่นแล้วครับมีตื่นแล้วครับ เวลาล้มเนี่ยใครล้ม มันล้ม แล้วใครเจ็บมันเจ็บเห็นไหมคะมันตอบเราเป็นแบบสอดๆเลยเห็นไหมคะอย่างน้อยเราฝึกเขาตั้งแต่วันนี้ต่อไปอ่ะ ยังดีกว่าที่แบบเราเขาจะแบบไปยึดมั่นถือมั่นในภายภาคหน้าเห็นไหมคะเนี่ยแหละธรรมะต้องยอมรับให้ได้ว่ามันไม่ใช่ของเรา เสร็จเรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ของเรา เราต้องทำให้ได้นะที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้บอกสอนนะ สงสารท่านกว่าท่านจะหา <laughs> ธรรมมาสอนเราเห็นไหมคะเรา ท่านน่ะทุกข์กว่าเราแล้วเราอ่ะแค่เนี้ยแค่มาฟังเอาหูมาฟังเท่านั้นเองแล้วก็หลุดพ้นจากความที่ตัวเองเป็นทุกข์เนี่ย ความที่ตัวเองแบบยึดมั่นถือมั่นในภาษาของตัวเองเนี่ยเขียนมายึดเองอะไรเองเนี่ยร้องไห้เองเนี่ย เนี่ยแหละธรรมะทั้งหมดทั้งมวลมันไม่มีใครไม่มีเขามันไม่มีเรามันไม่มีอะไรเลยอย่างลงไปลึกๆมันไม่มีใครเลยมันว่างโล่งโปร่งสบาย ทำไมมันถึงว่างเพราะมันไม่มีอะไรให้เราเอา มันตื่นแล้วมันไม่มีอะไรให้เราเอาแต่มันดับมันก็จะเอาหมดอะดับในตาตื่นๆมันจะเอาทั้งหมดเลยแต่มันตื่นแล้วภายในเนี่ยมันไม่เอาอะไรเพราะไม่มีอะไรให้เอาแต่อยู่ไปแค่นั้นแหละ <laughs> ธรรมะทั้งหมดทั้งมวลจบคำว่า <laughs> ธรรมะนี่ไม่ใช่ของใครเป็นของเราคนเดียวเห็นไหมสมมติคุณมาพูดนะมันว่างโล่งอยู่งั้นเห็นไหมผู้พูดก็ไม่มีน้องแบงค์บอก <laughs> ผู้ฟังก็ไม่มีขอใช้คำน้องแบงค์น้องบาทผู้พูดก็ไม่มีผู้ฟังก็มีผมก็ไม่มีครับ ขอจบเจ้าค่ะ
ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ แอดปัญญา9